ขอโอกาส พระเดชพระคุณท่าน เจ้าคุณพระวิสุทธิวชิรวิมลเจ้าคณะจังหวัดลำปาง และก็ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับที่ ได้มา เยี่ยมเยือนวัดอัมสเตอร์ดัมในวันนี้
เป็นพุทธะ พุทธะของเรานี่มันเป็นสากลจริงๆนะ มันเป็น standard จริงๆ มันเป็นสิ่งที่ไม่มี ขอบเขตกลางกั้น อย่างเช่นที่พวกเรานั่งอยู่นี้ ก็ไม่นึกเลยว่ามันจะเกิดขึ้นตรงนี้ ก็เกิดขึ้นแล้ว เห็นชาว ไทยคือชาวพุทธทั้งหลายมัน ร่วมงานฝังลูกนิมิต ก็เห็นความเป็นพุทธนั่นแหละ ชาวพุทธมาจากประเทศไทย รู้สึกว่ามีความนอบน้อม ต่อพระสงฆ์องค์ สามเณรทั้งหลาย มีความนอบน้อมก็ รู้สึกว่าภูมิใจนะ คนต่างชาติถึงแม้ว่าจะพากัน ไม่ได้ชักชวนกันมา ท่านเจ้าคุณก็ไม่ได้ชักชวนโยมมา โยมก็ไม่ได้ชักชวนเจ้าคุณมาใช่ไหม แต่บังเอิญมาเจอกันอยู่ตรงนี้ก็เลยมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ร่มเย็นไหม รู้สึกว่าร่มเย็นนะ ญาติโยมก็ให้ความเคารพนับถือ อุปถัมภ์ค้ำชูทาง ปัจจัยสี่ พระสงฆ์ก็มีหน้าที่ บรรยาย ธรรมะให้กับศรัทธาญาติโยมได้สดับรับฟัง เพราะฉะนั้นการ มาเกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้ก็ถือว่า อาตมาอยากบอกโยมสักนิดหนึ่งนะว่า มันเป็นชาติพิเศษของพวกเรานะนี่นะ พิเศษยังไง เกิดขึ้นมา พระพุทธเจ้าบอกว่า เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์นี่ยากที่สุดนะ แต่วันนี้เรามาถึงเมืองมนุษย์แล้ว พากันมานอนอยู่เมืองมนุษย์ในเย็นนี้นะ สิ่งที่พิเศษอีกสิ่งหนึ่งคือ เรามาเจอศาสนาแบบเต็มๆ ศาสนานี่ไม่ใช่ว่าเป็นของที่เจอง่ายๆนะ อยากจะบอกศรัทธาญาติโยมว่า ใช้เวลาเป็นกัปเป็นกัลป์เลยนะ จะเจอแต่ละครั้งนี่นะ แต่วันนี้พวกเรายืนอยู่ในท่ามกลางของพุทธธรรมสังฆะนะเดี๋ยวนี้นะ โดยที่ไม่ได้นึกคิดเลย ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เท่ากับว่าพวกเรา ยืนอยู่ข้างขุมทรัพย์มหาศาล แต่พวกเราจะตักตวงเอาได้ขนาดไหนก็อยู่กับสติปัญญาของพวกเรานะ มาเห็นแล้วก็ วัด ใน ยุโรปนี่มันก็ มีน้อยเนาะ คล้ายๆกับว่าเราเอาเบี้ยของพระพุทธศาสนามาปลูกไว้เดี๋ยวนี้นะ เบี้ยทางพุทธศาสนามาปลูกไว้ก็ ทำยังไงมันจะใหญ่โตขึ้น ก็ ด้วยกำลังของ ศรัทธาญาติโยมนะ ถ้าญาติโยมทิ้งไปมันก็เฉาตาย ทั้งพระทั้งโยม ทำยังไงจะ รักษาเบี้ยของพระพุทธศาสนาอันนี้ให้ใหญ่โตแตกกิ่งก้านสาขาออกไป เหมือนอย่างว่า ประเทศไทยของพวกเรา มีวัดตั้งจังหวัดละหลายวัด อันนั้นคือ ต้นใหญ่ เดี๋ยวนี้เราแบ่งแยกเอาเบี้ยมาเพาะ มารักษา ทางยุโรปเพื่อที่จะให้มันโตขึ้น การที่จะโตขึ้นก็อาศัยสองอย่างก็คือศรัทธาญาติโยม กับท่านอาจารย์นี่แหละท่านเจ้าคุณเนี่ย รักษาด้วยความเป็นศีลเป็นธรรมเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก บุญมันเป็นของพวกเรา ถ้าพวกเราไม่ได้มาวัดสักวันก็ไม่ได้บุญอะไรอ่ะแต่วันนี้ได้เวียนเทียน3 รอบก็ได้บุญไปเยอะแล้วนะ ถ้าไหว้พระ ถ้า ก่อนนอนก็ไหว้พระสวดมนต์สักหน่อยหนึ่ง ตื่นเช้ามาก็ระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีอะไร ในปัจจัยสี่บิณฑบาต จะใส่บาตรสักหน่อย หรือว่าตั้งอกตั้งใจใส่ ทุกวันก็ได้ อันนี้มันเป็นการสนับสนุนคือทางโยมมันเป็นกองหนุน พระนี่เป็นแนวหน้า แต่ต้องอาศัยกองหนุนมันถึงจะดำเนินการไปได้ดังนั้นจึง มาเห็นแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุการกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายให้มันมีความสุขความเจริญทุกท่านนะ
ไปแล้วนะโยมนะไปนะ
เดินทางปลอดภัยนะ